สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับสาวๆที่ตื่นแล้วนะคะ แล้วมีพ็อปแค่คาดผมแบบนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาใส่วิกแบบง่ายๆ สบายๆ สไตล์แบบว่าอยู่บ้านแบบชิลๆเลยนะคะ ไม่ติดกิ๊บป๊อกแป๊ก แล้วก็เขาเรียกว่าอะไร ใส่คาดผมช่วยนะคะ อ่า เวลาแพมจะใส่คาดผมแพมก็จะเก็บผมไปทั้งหมดเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนะคะ ที่อยากจะให้ทุกคนลองใส่แบบแพมดูนะคะ มันจะง่ายแล้วก็สบายมากนะคะ เนี่ยแพมก็รัดผมต่ำไว้แบบนี้ อ่า เสร็จแล้วคราวนี้นะคะ หยิบวิกผมขึ้นมาเลยนะ วันนี้แพมจะใส่วิกผมทรงบ๊อบปะบ่าดัดนะคะ งามๆอยู่ที่บ้านกันเนาะวันนี้ อ่า กิ๊บข้างในแพมไม่ติดนะ เพราะว่าแพมต้องการความสบายนะคะ แล้วเวลาใส่คาดผมมันก็จะแบบ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร มันไม่ มันเวลาเราคาดผมไปมันก็จะง่ายด้วย เสียบผมลงนะคะ ไอเสียบไอวิกผมลงตรงประมาณแบบช่วงประมาณนี้นะคะ ที่แพมใส่นะ แล้วก็ดึงนะคะ ใช้มือดึง ดึงวิกให้ตึงนะคะ จนมาถึงข้างหลังแล้วก็ ยัดผม เข้าไปในวิก เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก่อนที่เราจะใส่คาดผมนะคะ เราก็ต้องเซตผมเราก่อนเนาะ เพราะว่าคาดผมเราแค่สวมแป๊บเดียวมันก็เสร็จแล้วใช่ไหมคะ อ่า สมมติแพมหวีอย่างนี้นะ แล้วเวลาแพมเซตแพมก็ใช้มือหมุนๆเขานิดนึง เพราะว่าเขาจะมีลอนของเขาอยู่แล้ว คือแพมไม่ชอบให้มันแบบฟูๆนะคะ วันนี้อยู่บ้านแพมก็จะหมุนเข้าแบบนี้ ใช้มือหมุนๆนิดนึง ข้างหลังเราก็แหย่ๆมือเข้าไปจับนิดหน่อยนะคะ ข้างหลังก็ปล่อยให้เขาเป็นธรรมชาติของเขาไป อ่า แล้วแพมก็จะแบ่งข้างหลังหมุนมาข้างหน้าอีกนิดนึง คือข้างหลังเนี่ยให้มันแบบเขาเรียกว่าอะไร อยากหันหลังให้ดูจังเลย แต่มันหันยากนะคะ นี่ อ่า พอเราได้อย่างนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ พอเราได้อย่างนี้เสร็จเรียบร้อย ไม่รู้ว่าเห็นผมชัดไหมนะ เพราะว่าแพมใส่เสื้อสีดำด้วยเนาะ อ่า แล้วแพมก็จะมีคาดผมแบบนี้นะคะ แพมก็จะสวมคาดผมลงเลย แล้วก็ใส่มาด้านหน้านิดนึงนะคะ เพื่อให้ปิดแค่แบบว่าตรงรอยต่อของวิกนะคะ แล้วมันก็จะสบายมากขึ้นเนาะ เวลาเราใส่วิก นี่เราก็จะสวยๆอยู่ที่บ้าน หามุมน่ารักน่ารักเซลฟี่ได้เลย ช่วงนี้ออกไปไหนไม่ได้ คือสาวๆต้องลุกขึ้นมาแบบว่าอย่าปล่อยให้ตัวเองโทรมนะคะ สวยไว้นะคะ อยู่ที่บ้านก็สวยได้ สวยให้คุณสามี สวยให้แฟน สวยให้ลูกๆดูนะคะ หรือว่าจะสวยเพื่อให้กำลังใจตัวเองนะคะ ใครเป็นแม่ค้าออนไลน์ก็สวยก่อน แล้วค่อยไลฟ์ขายของเนาะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ